สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านล็อคเล็กๆอาหารตามใจ และในวันนี้จะพามารู้จักกับเมนูแนะนำและราคาของทางร้าน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันที่เมนูตัวท็อปในบรรดาเมนูแนะนำนี่ก็คือผัดสามเหม็นราคาจานนี้อยู่ที่ 120 บาท และนี่ก็คือเมนูทอดมันกุ้งก้อนโตๆเขาให้มาตั้งหลายก้อนนะ จานนี้ 150 บาท ส่วนนี้คือผัดสะตอกุ้งกะปิ 120 บาท กุ้งเล็กอบวุ้นเส้น ราคา 120 บาท ส่วนนี้เต้าหู้เนื้อปูน้ำแดง หอมเนื้อปูมากมาก เมนูนี้ราคา 120 บาท และนี่อส่วนหอยนางรม 120 บาทเหมือนกัน ส่วนเมนูผักจานนี้คือผัดกุ้งถั่วหวาน ถั่วลันเตากรอบๆกุ้งเด้งๆ จานนี้ 100 บาท และนี่ก็คือกุ้งกระเบื้อง จานละ 100 และทางร้านยังออกเมนูใหม่มาให้ได้ชิมอีกหลายเมนู เช่น หมูผัดพริกแกงจันเนื้อผัดพริกแกงจันไข่เจียวหอยนางรมแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มอย่างช็อกโกแลตอีกด้วยนะ นี่แค่เมนูแนะนำนะ ที่ร้านยังมีเมนูอีกเยอะแยะเลย ทั้งต้มผัดแกงทอดส้มตำยำแซ่บทางร้านจัดให้ได้จ้า ร้านตั้งอยู่แถวดอนเมืองนะทุกคน ถนนวิภาวดีรังสิต ซอยวิภาวดีรังสิต 35 หมู่บ้านธนินทร ลูกค้าที่สนใจสามารถแวะมาอุดหนุนกันได้นะ ที่นี่เขารับทำข้าวกล่องด้วย สนใจโทร 0929820821 ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะ